เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าการสร้างบ้านโดยการก่อผนังสองชั้นไหมครับ จริงๆพี่วิพูดเรื่องการก่อผนังสองชั้นมาหลายรอบมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวพี่เองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการสร้างบ้านโดยมีผนังสองชั้นเนี่ยมันคุ้มค่ามากและมันจำเป็นมากๆ ทางในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับ ในเรื่องของความเย็นในบ้าน การก่อผนังสองชั้นคืออะไร มันมีข้อดีมีข้อเสียยังไง และมันต้องทำยังไงบ้าง มันแพงกว่าการก่อผนังชั้นเดียวตามปกติมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววิสรุปให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับ พี่จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องการก่อผนังสองชั้น เพื่อนๆคนไหนที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ อย่างที่พวกเรารู้ๆกันนะครับว่าเรื่องของแดดนะครับ เรื่องของความร้อนเนี่ยกับการสร้างบ้านในเมืองไทยเนี่ยมันแทบจะหนีกันไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับหนึ่งในวิธีการก่อสร้างนะครับหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาที่เราสามารถจะทำได้ตั้งแต่การออกแบบบ้านเลยนะก็คือการทำบ้านให้เป็นผนังสองชั้นครับในวิธีการนะครับก็ไม่ได้มีซับซ้อนอะไรมากนะครับมันก็จะเหมือนกับชื่อมันเลยนะครับคือโดยปกติแล้วครับแทนที่เราเนี่ยจะก่อผนังเป็นปูนนะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐมวลเบานะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญเราเนี่ยก็จะก่อให้มันเป็นสองชั้นนะโดยมีการเว้นช่องไว้ด้านในนะครับให้อากาศเนี่ยมันระบายได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโดยอันดับแรกก่อนนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยมันกันความร้อนนะครับได้มากน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับเราลองนึกถึงภาพของตัวแก้วนะครับที่เป็นแก้วสองชั้นนะครับหรือว่าตัวพวกกระติกอลูมิเนียมนะครับที่มีลักษณะของสุญญากาศด้านในก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าความร้อนนะครับหรือว่าความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกเนี่ยมันจะไม่ส่งถ่ายกันได้โดยง่ายนะครับถ้าเรานึกภาพของการที่เราเอาน้ำร้อนนะครับใส่ลงไปในแก้วที่เป็นสองชั้นใช่ไหมครับตัวน้ำร้อนด้านในมันก็จะร้อนอยู่ตามปกติแต่ในขณะที่บริเวณด้านนอกของแก้วครับมันก็จะไม่ร้อนหรือว่าในทางตรงกันข้ามครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาน้ำเย็นใช่ไหมครับหรือว่าเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ไปในแก้วที่เป็นสแตนเลสนะครับด้านในมันก็ยังเย็นอยู่ตามปกติใช่ไหมครับแต่ว่าในขณะที่เราจับด้านนอกแก้วเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกเย็นแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยความเย็นเนี่ยมันก็จะคงอยู่ได้นานกว่าการที่เราใช้แก้วตามปกติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันกันความร้อนเข้ามาในบ้านหรือว่ากันความเย็นออกจากบ้านได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะมั่นใจได้นะครับ คราวนี้เรามาลองดูกันครับว่าในวิธีการทำงานเขาทำงานกันยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเราก็ก่อสร้างบ้านตามปกตินะครับแต่ว่ามันจะต้องมีการออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นนะครับด้วยตัวผนังที่มันเพิ่มขึ้นเป็นสองชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความหนานะครับของตัวเสา นะครับหรือว่าน้ำหนักนะครับที่มันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะต้องมีขนาดเนี่ยใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับหรือว่าเวลาทำแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องอยู่ในระยะของตัวเสาที่มันเหมาะสมด้วยวัสดุที่ใช้ก็สามารถจะใช้ได้ทุกประเภทนะครับตามที่เราใช้ตามปกติกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นอิฐมวลเบานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอิฐบล็อกนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอิฐมอญแล้วก็เวลาการก่อสร้างจริงๆครับเขาก็จะทำสองชั้นใช่ไหมครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็ไม่ได้ฉาบนะครับก็จะเป็นการปล่อยโล่งทิ้งไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ด้านในเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันระบายอากาศได้ดีนะครับเราก็อาจจะทำตัวช่องลมนะครับให้มันระบายอากาศได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่กลัวนะครับว่าจะมีพวกสัตว์ประหลาดต่างๆสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับเข้าไปอยู่อาจจะไม่ต้องทำตัวช่องระบายอากาศก็ได้ครับแล้วก็ถ้าสำหรับคนที่กลัวนะครับว่าจะมีสัตว์ต่างๆเข้าไปก็ต้องนึกภาพนะครับว่าตัวผนังพวกนี้ครับจริงๆแล้วครับมันจะก่ออยู่ในบริเวณเสานะครับหมายความว่าด้านล่างครับมันก็จะเป็นคานใช่ไหมครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นคานซ้ายขวาครับมันก็จะเป็นเสาบ้านนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราก่อฉาบปิดไปเรียบร้อยแล้วครับในบริเวณนี้ครับมันไม่สามารถจะเข้าออกได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการไปเจาะช่องให้มันระบายอากาศหรือว่าเป็นการเจาะช่องให้มันทำอะไรนะเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆครับอันนี้ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วคำถามยอดนิยมเลยนะครับก็คือแล้วการก่อกำแพงสองชั้นเนี่ยมันแพงกว่าการสร้างบ้านชั้นเดียวปกติมากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วครับมันอาจจะแพงกว่าแต่ว่ามันไม่ได้แพงกว่ามากในระดับที่รับไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเป็นบ้านสักสองชั้นละกันนะครับเป็นบ้านพื้นที่ใช้สอยสักสองร้อยตารางเมตรนะครับเราเอาราคาคร่าวๆกลมๆคูณแล้วกันนะครับว่าถ้าเราใช้ค่าก่อสร้างประมาณสัก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรนะครับค่าก่อสร้างเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักสี่ล้านถึงห้าล้านบาทครับถ้าเกิดว่าบ้านขนาดประมาณสักสองร้อยตารางเมตรสองชั้นนะครับพื้นที่บริเวณด้านนอกของบ้านนะครับอันนี้หมายความว่ายังไม่ได้ตัดพวกส่วนที่เป็นประตูหน้าต่างออกเลยนะครับโดยรวมแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ไม่เกินประมาณสองร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าการก่อผนังสองชั้นนะครับต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นประมาณตารางเมตรละประมาณสัก หนึ่งพัน บาทนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านประมาณสองร้อยตารางเมตรค่าก่อสร้างสัก สี่ถึงห้า ล้านบาทนะครับการที่เราทำเป็นผนังสองชั้นนะครับต้นทุนนั้นคงแพงขึ้นอยู่ประมาณสัก สองแสน กว่าบาทนะครับหมายความว่าประมาณสักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าบ้านทั้งหลังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามากครับแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวงบประมาณนะครับมีปัญหานะครับอย่างน้อยเนี่ยพี่แนะนำว่าในผนังที่มันมีความเสี่ยงต่อความร้อนนะครับหรือว่าในผนังด้านที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าด้านนั้นเนี่ยมันจะเป็นด้านที่โดนแดดในเวลาที่เราไม่ต้องการนะครับอย่างเช่นทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับที่จะโดนแดดในช่วงบ่ายอย่างแรงนะครับหรือว่า ในกรณีที่เป็นผนังในทางทิศใต้นะครับที่อาจจะโดนแดดทั้งวัน ถ้าเกิดว่าในเรื่องของงบประมาณมีปัญหาครับเราก็อาจจะเลือกทำเฉพาะด้านที่มันมีความเสี่ยงนะครับ อย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นบริเวณทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นบริเวณทิศใต้ครับ ถ้าเกิดว่าตัวงบประมาณมีประเด็น แต่ถ้าเกิดว่างบประมาณไม่มีปัญหาพี่แนะนำว่าการทำทั้งบ้านเลยเนี่ยน่าจะคุ้มกว่าครับสำหรับอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการก่อผนังสองชั้นเนี่ยก็คือโดยปกติแล้วครับเวลาการก่อผนังสองชั้นนะครับเขาก็จะก่ออยู่ในแนวเสานะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะทำให้บ้านเราทั้งบ้านนะครับตัวบริเวณผนังครับมันเรียบครับเป็นแนวเดียวกันหมดจะไม่มีพวกหัวเสาครับปูดขึ้นมาครับในกรณีที่มันเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับบ้านมันก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะครับแต่แน่นอนครับสิ่งที่เราจะเสียไปเนี่ยก็คือพื้นที่ใช้สอยครับมันก็อาจจะแคบลงไปเล็กน้อยนะครับในกรณีที่บ้านเนี่ยมันมีขนาดเล็ก แน่นอนครับอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ได้รับบ่อยมากนะครับในทุกๆ ครั้งที่มีการทำคลิปในเรื่องการทำผนังสองชั้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่าบ้านที่เราอยู่แล้วครับเราสามารถจะก่อผนังสองชั้นได้อีกหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่อยู่ไปแล้วนะครับหรือว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้ถูกดีไซน์เอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยพี่ไม่แนะนำให้ทำทีหลังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะครับว่าตัวแนวคานเดิมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็การออกแบบไว้ตั้งแต่แรกครับมันสามารถจะรับน้ำหนักนะครับหรือว่ามันสามารถจะรับแรงได้ตามนั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นบ้านที่อยู่แล้วครับแล้วผนังนั้นนะครับมันร้อนมากๆครับเราสามารถจะใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เป็นผนังเบาแทนได้นะครับก็คือเป็นการตีผนังนะครับเบิ้ลด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นลักษณะเนี่ยด้านในเนี่ยเราก็อาจจะเอาฉนวนกันความร้อนนะครับยัดใส่เข้าไปด้วยครับแน่นอนครับถ้าเป็นในกรณีนี้ครับหมายความว่าตัวด้านนอกเดิมก็จะเป็นปูนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราเนี่ยก็จะเอาตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยวางเอาไว้ด้านในใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เป็นการตีผนังเบาบังไว้ด้านนอกอีกชั้นหนึ่งในกรณีนะครับก็จะสามารถกันความร้อนจากข้างนอกเข้ามาได้หรือว่าช่วยกันความเย็นหลุดออกไปจากบ้านได้บ้างเช่นเดียวกันครับก็หวังเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการก่อสร้างบ้านและการตกแต่งบ้านนะครับในส่วนของตัวผนังสองชั้นเองต้องบอกว่าพี่แนะนำจริงๆนะครับสำหรับใครที่สร้างบ้านเองนะครับหรือว่าเป็นการจ้างผู้รับเหมาสร้างบ้านที่เราสามารถจะกำหนดได้นะครับพี่แนะนำว่าให้ทำทุกหลังจริงๆครับมันคุ้มค่ามากๆนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้นะครับฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่วิในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอคลิปหน้านะครับ